ครับก็กับสวัสดี FC ยามมื้อเช้าวันที่ 25เด้อครับ หลังจากหวยลาวออกแล้วเด้อครับเด้อ แอดมินก็จะมาตามต่อให้ต่องวดเลยครับสำหรับหวยลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ FC คือสิโชคหมานไปตามๆกันอยู่ครับสำหรับหวยลาวพัฒนา ส่วน นี่ครับ ก็รับโชคไปตามๆกันนะครับเด้อสำหรับหวยลาวพัฒนา ก็สิต่องวดให้เลยครับมื้อนี้เพราะว่าอากาศดีมื้อนี้ บ่แดดบ่ร้อน สำหรับหวยลาวพัฒนา วันที่26ครับวันที่26มื้อนี้24 25วันศุกร์วันนี้วันพฤหัสวันศุกร์ที่26เนาะครับเนาะ สำหรับหวยลาวพัฒนา มื้อนี้ก็เฮาไป ติดตามนำกันครับสำหรับหวยลาวพัฒนามื้อนี้ครับ ครับอันนี้ก็บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่หน้าบ้านของ แอดมินนะครับเด้อ บรรยากาศยามมื้อเช้าเสียงแหบเสียงแห้งจักหน่อยครับรับโทร <laughs> ดีใจ ดีใจครับ FC ถูกหลายครับสำหรับ หวยลาวพัฒนารอบนี้นะครับเด้อ ครับก็มาตามกันครับ ครับ ก็ตามกันต่อเลยเด้อครับเด้อสำหรับหวยลาวพัฒนา ประจำวันศุกร์ที่26นะครับ ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ งวดวันที่ <coughs> 24อันนี้สิมาสรุปหวยที่มันออกมาแล้วนะครับเด้อบ่แม่นอันนี้ เขียนหัวข้อไว้ครับ24 พ.ค. วันพุธเมื่อคืนนี้นะครับเด้ออันนี้ ให้ FC ได้เบิ่งได้ชม บางท่านอาจจะบ่เข้าใจ2566เลขที่ออก เลข ที่ออก 362 362 572 572 FC บางท่านอาจจะบ่เข้าใจว่าเขาออกจั่งใดเขาออกแบบใด เขาเอาตัวไทาย4ตัวนะครับเด้อระวังเขาหวยลาวพัฒนานี่ ผมจะขีดเส้นใต้ให้เบิ่งนะครับเด้อ ตัวอยู่ตรงกลางนี่ครับเด้อ25นี่สิเป็นเลขล่างครับ ส่วนเลขบนสิอยู่2ตัวท้ายครับ แต่ว่าเลข3ตัวนี่ของตัวบนสิเป็น572นะครับเด้อสำหรับ FC ผู้เฒ่า FC รุ่นอาจมีอายุอาจจะบ่เข้าใจว่าเขาออกแบบใดนะครับเด้อ เลขล่างออก25ล่างออก25เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเด้อสำหรับเซียนนาดีครับ เลขล่างตอนออกตัวกลับเด้อครับเด้อนี่เด้อออกตัวกลับกันครับ ครับ มันออก25ต่อเลขของเซียนนาดีมันเป็นตัวกลับกันครับคือ52เขาก็ต้องกลับกันไว้อยู่แล้วนะครับ ส่วนเลขบนออกตรงๆนะครับเด้อ72เลข3ตัวก็ออก572ครับ บัดนี้สิออกวันที่เท่าใดบัดนี้ต่องวดก่อน ต่องวด ครับ ต่องวด ต่องวดลาวพัฒนา ครับ บัดนี้เลขวิ่งนะครับเด้อ เอาวิ่งก่อนครับ วิ่ง เอ้าลืมเขียนวันที่ตัวนี้ เอาวันที่เดี๋ยวที่เขียนไว้ข้างล่างเนาะครับ ครับก็มาตามต่อเลขวิ่งครับ วิ่ง7กับ4วิ่ง7กับ4นะครับเด้อสำหรับ เลขวิ่งรอบ วันศุกร์ที่26นะครับ วันศุกร์ที่16พฤษภาคม แม่นบ่ล่ะ26แม่นครับวันศุกร์ที่26พฤษภาคม จะจับคู่ให้พร้อมเลยเด้อครับเด้อ จับคู่7 4 6 4 5 4 5 7 6 7 5 0 ตัวกันมีคือเก่านะครับเด้อตัวกันเพราะว่า คัน ก็บ่อยากเว้าไปหลายครับเพราะว่างวด ที่มันบ่เข้าครับผมเอาตัวกันออกผมบ่ลงครับเลข78ก็เป็นที่น่าเสียดายก็เลยบ่อยากเว้าไปหลายเดี๋ยวสิหาว่า เฮา มาโม้หลังหวยออก ก็เลยบ่นั่นครับก็เสียดายคักอยู่ ตัวกันเนาะครับเนาะ ตัวกัน51ครับ จุดตัวกันนะครับเด้อ51 ตัวกัน51รอบนี้ระวังเบิ่นนำเด้อครับเด้อให้ระวังเบิ่นนำ ถ้าเลขเบิ่นนี่ มันสิมาเบิ่นตัวใดติ เดี๋ยวผมสิ ระวังเบิ่นนะครับก็คือ55กับ66เด้อครับเด้อ ถ้ามันเบิ่นเด้อครับให้ระวังไว้ FC อยากซื้อก็ได้บ่เป็นหยัง ป้องกันไว้ครับสำหรับเซียนเล่นก็คือป้องกันดึงทุนคืนนะครับเด้อ ระวังเบิ้ล เดี๋ยวสิว่า เอ้าคือให้เพิ่มหลายไปหน้าแท้ อันนี้มันอันตรายอยู่ครับเบิ้ลเลขเบิ้ลนี่ของลาวนี่ ก็ให้ระวังไว้ซื่อๆครับบ่หาแต่ซื้อหลายเบิ้ลแต่ว่ามันบ่ได้กลับยาก55 66ครับระวังเบิ้ลเด้อ ถ้าเบิ้ลก็มาคู่นี้เด้อครับเด้อถ้ามันเบิ้ล ให้ FC เบิ่งไว้เป็นแนวทางซื่อดอก บ่หาแต่เล่นเบิดทุกตัวหลัง จาก <coughs> แอดมินลงไว้แล้วก็จั่งค่อยรอ โค้งสุดท้ายนำเด้อครับเด้อโค้งสุดท้ายก็สิลงให้แต่ มื้อวันศุกร์ยามมื้อเช้า ครับสิลงให้เลยโค้งสุดท้ายบ่ให้ค่ำคือเก่าครับเพราะว่ามัน FC ก็หาซื้อบ่ทัน อาจสิ งานเห็นลางคนอาจสิเห็นช้าจั่งซี้ก็ได้นะครับเด้อ ออกวันศุกร์ติ เขียนไว้ไสน้อวันศุกร์ วันศุกร์ที่26ออกวันศุกร์ วันศุกร์ ที่26 26 พ.ค. 66ออกวันศุกร์ที่26พฤษภาคมคือเก่าแล้วครับ2566 ต่องวด วิ่ง เลขวิ่งก็บ่ได้เด่นนะครับระหว่างสองคู่ก็เด่นเก่งเบิดทุกตัวครับเลขวิ่ง คันเฮาสิเจาะจงว่า เจาะตัวใดก็อาจ มันสิบ่มาคือเฮาคิดเฮาก็ บ่รู้คือกันนะครับ เบอร์โทรผมก็ไว้ข้างล่างนะครับเด้อเบอร์ใหม่ เซียนนาดีพารวย เบอร์โทร 092 427 2488 เบอร์ใหม่ อาจจะแม่นก็ได้นะครับเบอร์ใหม่แต่ว่าพันนี่ฝันเกี่ยวดอก สำหรับเบอร์โทร ออกมาเบอร์ใหม่ ครับ ส่วนตัวเน้นๆนะครับเด้อพันในวงกลมให้รอบนี้ครับ เน้นๆเพราะว่ามันก็ยังอีกหลายมืออยู่มือนี้ก็ วันพฤหัส ยังอีกมือนี้วันพฤหัสเนาะครับวันพฤหัส วันศุกร์ก็มีเวลาอยู่ครับ ให้ แอดได้คำนวณให้มันแน่ใจก่อนสำหรับ คำนวณก็ออกมาก็เป็นตัวเก่านะครับแต่ว่าสิแน่ใจว่ามันเน้นคู่ใดนะครับ ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อบัดนี้ ครับแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนา ต่องวดนะครับเด้อ ประจำวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคม 2566 ก็ วิ่งที่ 7 กับ 4 วิ่ง 7 กับ 4 จับคู่ให้กับ 7 4 6 4 นะครับกับ 54 แล้วก็ 57 67 50 ครับ ส่วนตัวกันมาคือเก่านะครับเด้อ เพราะว่า เฮา ว่า เป็นหยังคือให้มาหลายแท้บ่แม่นครับเพราะว่ามันอันตรายครับเลขวันศุกร์นี่อาจมีเบิ้ลนะครับเด้อ เฮ็ดนำ FC ครับยันหาเทื่อ FC บ่ถืกก็เทียมันบ่คือเฮาคิดเฮาก็คันมันเบิ้ลคู่นี้นะครับเด้อ ตัวกันก็คือ51ครับ51ก็บ่ธรรมดาเด้อครับตัวกัน51ส่วน ระวังเบิ้ล ถ้ามันมานะครับเด้อถ้ามันมาเบิ้ลก็คือ55กับ66เด้อครับถ้ามันเบิ้ล ถ้ามันมาแปลกแหวกแนวก็คือเบิ้ล55กับ66เด้อครับเด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อคุณยายคุณ หยังก็ได้ผู้เฒ่าผู้โถที่ เบิ่งบ่ทันก็แคปให้ลูกหลานแคปให้แล้วก็ เอาไปนอนเสี่ยงเบิ่ง มีเวลาอีกคืนหนึ่งอยู่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ แอดมินก็จะไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อเพราะว่า แอดมินก็สิไป ตามหาแนวทางเฮ็ดแนวทางหวยรัฐบาลไทยต่อเด้อครับเด้อ สำหรับหวยลาว พัฒนา ต่องวดก็ อยู่ในนี้ล่ะครับ โค้งสุดท้ายจังค่อยเบิ่งกันอีกเด้อตัววงกลมสีแดงครับ ครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ